มอบงบประมาณให้กับศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาเด็กและเยาวชนจังหวัดลพบุรี เพื่อที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆให้กับศูนย์ฝึกอบรมนะคะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เบิกศาล เยาวชนกระทำความผิดจริง ศาลส่งฝึกเป็นเวลา 5 ปี ทำความผิดจริง 5 ปี ศาล
เรื่องราวของวัยรุ่นที่ถูกศาลตัดสินให้รับโทษหลังถูกจับเพราะเสพสารเสพติด เป็นเพียงฉากหนึ่งในละครแต่สะท้อนมาจากเรื่องราวในชีวิตจริงของเยาวชนเหล่านี้ สิ้นสุดคำพิพากษาพวกเขาไม่มีโอกาสเลือกทางเดินของตัวเองมีเพียงศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งนี้ที่กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ให้อาศัยจนกว่าจะพ้นโทษ เพื่อลดความตึงเครียดของเยาวชนทางศูนย์จึงจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมา การแสดงละครก็ถือเป็นศาสตร์การบำบัดอย่างหนึ่งที่พวกเขาได้บอกเล่าเรื่องราวในสิ่งที่ตัวเองเคยกระทำผิดมาผ่านรูปแบบของการแสดง ซึ่งเรื่องราวนั้นๆจะไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นเรื่องราวของใคร มีเพียงแต่ครูผู้สอนเท่านั้น ทำให้เยาวชนเหล่านี้กล้าที่จะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองมากขึ้นเหมือนกับได้ปลดปล่อยความทุกข์ที่อยู่ภายในจิตใจ ความทุกข์ที่ไม่สามารถบอกให้ใครรับรู้ได้
คืออย่างที่ทราบนะว่าศูนย์ฝึกเราเนี่ยมันเป็นศูนย์ฝึกที่ รับเด็กในคดี และถูกศาลพิพากษาส่งฝึก เรามีกิจกรรมบำบัดเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือดนตรีกีฬา แล้วก็ To be number one ละครครับ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันจะทำให้เด็กเขาได้เรียนรู้กระบวนการในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็การทำงานร่วมกัน แล้วก็การทำยังไงให้สังคมแคบๆของเราเนี่ยข้างในศูนย์ฝึกเนี่ยอยู่กันแล้วมีความสุข
ดนตรีเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจถึงแม้ว่าที่ศูนย์แห่งนี้จะไม่มีครูที่สอนดนตรีโดยตรงแต่ทุกคนก็พยายามฝึกฝนทักษะต่างๆโดยค้นหาจากสื่อโซเชียล และการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำให้ห้องดนตรีสถานที่ที่ช่วยให้เยาวชนเหล่านี้มีความสุขสมบูรณ์แบบมากขึ้น
ที่นี่กรมพินิจไม่ได้ให้งบประมาณด้านดนตรีนะ เราขอกองสลากไปกองสลากอนุเคราะห์มา ทำให้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆทำให้เรามีอุปกรณ์ดีๆให้เด็กเล่น ทัดเทียมหน้าเทียมตาเด็กอื่นข้างนอกและที่สำคัญครับงบประมาณที่กองสลากให้มาเนี่ยมันคุ้มมากคุ้มมากกับการที่เราจะสร้างเยาวชนให้กลับคืนเป็นคนดีสู่สังคม ถามว่าเงิน 300,000 เนี่ยคุ้มไหมคุ้ม รุ่นนี้ใช้รุ่นน้องใช้แล้วใช้ต่อๆไป เป็นการเพิ่มมูลค่าในการทำงานที่ดีมากครับ
คีตะมวยไทยมีทั้งศาสตร์และศิลป์สามารถช่วยบำบัดจิตใจของเยาวชนเหล่านี้ได้ เพราะอิสระที่ถูกปิดกั้นทำให้พวกเขาทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกซ้อม เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องตกอยู่กับความเครียดและความเศร้าหมอง จนสามารถคว้ารางวัลต่างๆมามากมาย ที่สำคัญพวกเขาได้ตระหนักถึงสิ่งที่ทำผิดพลาดไป อย่างเช่นเยาวชนหญิงคนนี้ที่ต้องคดีมีสารเสพติดไว้ในครอบครอง เพราะความประมาทที่คบหากับคนที่ค้าสิ่งเสพติด
อยู่ข้างนอก บางคนอาจจะคิดว่า จะไปทำอะไรไม่มีอะไรทำแต่พอมาอยู่ข้างในเราจะคิดได้หลาย ๆ อย่างว่าเราไม่น่ามาอยู่ในนี้เลย เห็นคนอื่นเขาไปโรงเรียน ก็อยากกลับไปใส่ชุดนักเรียนเหมือนเขา เห็นคนอื่นเขาทำงาน ก็อยากมีอนาคตแบบเขาทำให้แม่เขา เสียใจมาหลายรอบแล้วสงสารเขาค่ะ เขายิ่ง รัก นับวันเขาก็ยิ่งแก่ หนูยังคิดอยู่ว่า กว่าจะออก เขาจะอยู่ยังไง ทุกวันนี้ก็ได้แต่นอนคิดถึง ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงมั่ง
แม่คนเดียวที่คอยถนอมดวงใจแล้วทำไมลูกไม่เชื่อฟังคำแม่หรือว่าไม่มีเวลาจะไปดูแลแม่ต้องทนเศร้าตรม
แม้เยาวชนเหล่านี้เป็นผู้ต้องโทษ แต่สถานที่แห่งนี้กลับไม่มีรั้วเหล็กกั้น เพียงเพราะไม่อยากให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานกักกัน แต่กลับให้ความรักและความเอาใจใส่ เพื่อหวังว่าสักวันพวกเขาจะคิดได้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดีขึ้น กลายเป็นคนดีของสังคมต่อไป อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน